ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ แปด จ่อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดหนึ่ง และ แปดเก้า ชุด สาม ตัว หกเจ็ดแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ